สวัสดีครับ วันนี้มีบอร์ด A2141 ครับ ตัวนี้อาการเปิดไม่ติดครับ
เนี่ยครับ IC คุม NAND มีรอยไหม้มาครับ เดี๋ยวเราลองยกและ recheck ดูครับ ว่าจะหายไหม ตอนนี้ยกออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา recheck กัน ไม่รอดครับ NAND ไปแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ยกเม็ดเก็บบอร์ดเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนนี้ก็พร้อมจะวางเม็ดแล้วครับ ผมก็วางให้ดูแค่ 1 เม็ดนะครับ ไม่งั้นวิดีโอยาว แล้วก็จับ restore สนใจติดต่อสอบถามเพจ Line @ipartstore ขอบคุณครับ